วันก่อนแล้วมันโครงสร้างของเขาของเขาก็คือส่วนนำใช่
ครับ
มีองค์กรนำแล้วก็มีกองกำลังติดอาวุธแล้วก็มีแนวร่วมประชาชนเพราะฉะนั้นสามส่วนนี้เพราะนั้น
อ่า อ่า อ่า
เขาใช้สามส่วนนี้มาต่อสู้กับรัฐบาลในขณะนี้ใช่ไหมเพราะนั้นในบางที
อ่า ครับ
เอาเด็กเอาผู้หญิงมาเป็น
อ่า
มาปิดล้อม
ครับ
ค่ายทหารอะไรต่ออะไรนั้นแหละคือกลยุทธ์หรือแนวทางการต่อสู้ของเขาเพื่อเพื่อนำมาสู่ชัยชนะไง
อ่า ครับ ตอนนี้เราไม่ทันเจรจารู้สึกว่าหลายเรื่องนะครับแทนที่เราจะเป็นฝ่ายทำก่อนเนี่ยรู้สึกว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะทำจะทำก่อน แล้วก็เราก็จะตอบสนองเขานี่เกือบจะทุกครั้งไป อย่างเช่นบอกว่าให้ถอนทหารถอนถอนตำรวจก็ถอนไปจับผู้ต้องสงสัยได้กี่สิบคนบอกให้ปล่อยก็ต้องปล่อย
ก็นั่นแหละคือแนวทางที่ยังยังไม่ถูกไงคุณดอนเข้าใจไหมเพราะ
อ่า ครับ
แนวทางมันมีสองแนวทางหนึ่งแนวทางสันติวิธีสองแนวทางการทหาร
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
การต่อสู้นี่มีสองแนวทางนั้นในโลกนี้ไม่ว่าสู้ที่ไหนประเทศไหนมันมีสองแนวทางคือ
อ่า
ใช้แนวทางสันติวิธี ใช้แนวทางการทหารแต่การทหารไม่สามารถที่จะมาแก้ปัญหาในเรื่องอย่างนี้ได้
ครับ ครับ
ต้องใช้แนวทางสันติวิธีไม่ใช่ว่าอิสราเอลหรือที่ไหนตรงไหนนะ
ฮะ
ทุกแห่งจะต้องใช้แนวทางสันติวิธีเพราะนั้น
ครับ ครับ
รัฐบาลต้องตั้งตัวให้ถูก
ครับ
ใช่ไหม มันต้องใช้ทั้งสองแนวทาง
อ่า
เหมือนเหมือนให้ยาต้องให้ทั้งสองแนวทางแต่ว่าอันไหนแรงอันไหนนั้นแต่ความสำเร็จมันอยู่ที่แนวทางสันติวิธีนะครับ
ครับ ครับ ครับต่อครับ
การเยียวยา
อ่า
เมื่อนำข้อมูลมาแล้วนะนำข้อมูลมาเจรจาต่อรองแล้วเพื่อยุติปัญหา
ครับ ครับ
โดยการใช้การสมานฉันท์คือความพอใจร่วมกันนะ
อืม
การสมานฉันท์ที่ผม ตีความว่าคือมีความพอใจร่วมกันมีเห็นพ้องกันว่าโอเคเลิกแล้วนะ
ครับ
จะไม่มีการเข็นฆ่ามายิงกันแล้วต่อไปก็จะอยู่อย่างสงบสุขเหมือนกับ สองร้อยปีที่ผ่านมาใช่ไหม
ครับ
ตั้งแต่สมัย รัชกาลที่หนึ่ง
ครับ
จนถึง วันที่สี่ มกราคมใช่ไหมสี่สิบเจ็ดที่เกิด
ครับ
เกิดการปล้นปืนขึ้นนี่ ประการที่สามก็คือเยียวยาช่วยเหลือปฏิบัติการตามความตกลง ต่อไปอีกอันหนึ่งขั้นตอนถ้าดำเนินการอย่างนี้แล้วเจรจาตามแนวทางสันติวิธีแล้วก็กำกับดูแลให้เป็นไปตามข้อตกลงว่าจะทำไงสันติวิธีจะทำไงบ้างรัฐบาลจะช่วยเขายังไง
อ่า
รัฐบาลจะแก้ยังไงในการเรื่องการศึกษาเรื่องศาสนาอะไรตามที่เขาเรียกร้อง
ครับ
แต่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้คือเรียกร้องจะเป็นอิสระเป็นประเทศ อิสระไม่ได้ใช่ไหม
จะแยก
จะแยกออกมา
แยกออกไปเป็นประเทศใหม่เนี่ยไม่ได้เพราะผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญของเรา
ประเทศใหม่ไม่ได้ แน่นอนมาตรการที่มาตราที่หนึ่งใช่ไหม
ครับ
ประเทศไทยแบ่งแยกไม่ได้อะไรเนี่ยเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องซึ่ง
อืม
ซึ่งต้องศึกษานะ
อ่า
รัฐบาลหรือกองทัพหรือผู้ที่เกี่ยวข้องต้องศึกษาเรื่อง พีซมีนหรือแนวทางสันติวิธีนี้มันจะต้องมีขั้นตอนตามที่ผมเรียนให้ทราบไม่ใช่ว่ามาพูดถึงแต่เรื่องอ่าอ่า
ครับ ครับ
อะไรอ่ะสมานฉันท์สมานฉันท์ไม่รู้ไปสมานฉันท์กับใครจึงความจริงต้องพูดเรื่องสันติวิธีเพราะเพราะสมานฉันท์อยู่ในสันติวิธีใช่ไหมอย่างที่เราพูดกันตั้งแต่ตอนต้นชั่วโมง
เนาะ ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นการเจรจาเนี่ย เราไม่ใช่ว่าเจรจากับผู้นำในพื้นที่หรือผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือโต๊ะครูโต๊ะอิหม่ามบางส่วนที่เราสงสัยไม่ใช่แล้วมันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศที่ต้องการที่จะคืออยู่เบื้องหลัง สนับสนุนเพื่อต้องการจะแบ่งแยกดินแดนในประเทศไทยหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ก็คนคนไทยคนไทยมุสลิมเนี่ยนะไทยที่
ครับ
ถือนับถือศาสนาอิสลามเนี่ยเขาต้องการที่จะ
ครับ
แยกออกเป็นประเทศนะเป็น
ครับ
ประเทศปัตตานีดารุสลาม
ครับ
ซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นมานานแล้วแต่เราก็แก้ไขปัญหาเหมือนกับน้ำขึ้นน้ำลงพอเราอ่อน เขาก็แข็งพอเราแข็งเขาก็อ่อนอะไรเนี่ยในการนี้เราอ่อนปวกเปียกเขาก็แข็งจนอาจจะต้องเสียดินแดนแล้วนะคุณดอน
ครับ ครับ
นะครับที่เรามาพูดวันนี้
แม้ท่านพูดว่าอาจจะต้องเสียดินแดนเนี่ยดูเหมือนกับว่าเราจะพูดกันง่ายนะ แต่ว่าทั้งชาวบ้าน นะชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ เขาจะซีเรียสหรือว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาจะเชื่อนะครับว่าถ้ารัฐบาล หรือว่าฝ่ายบริหารบ้านเมืองปฏิวัติยึดอำนาจมาก็แล้วเหตุการณ์ก็ยังหนักกว่าตอนไม่ปฏิวัติอีก คนเนี่ยโจรเนี่ยมันไม่เกรงกลัวอะไรใครเยาะเย้ยกันถึงขนาดนี้เนี่ยสรุปแล้วว่าความอยู่รอดของรัฐบาลเนี่ย กับปัญหาของทางภาคใต้เนี่ยเรียกกันง่ายๆว่าเป็นตัวแปรเหมือนกันนะครับว่าจะอยู่รอดหรือไม่รอด
ก็มันมีส่วนเหมือนกันแหละนะคุณดอนมันมีส่วนเพราะว่ารัฐบาลต้องดูแลทั้งหมดแต่คราวนี้ปัญหาที่ถ้าให้เลือก
อ่า ครับ
first priority ของปัญหาหรือปัญหาเร่งด่วนที่สุดก็คือปัญหาภาคใต้
ครับ ครับ
ไม่ใช่เรื่องของ ของเรื่องอื่น
ครับ
เรื่องยุบพรรคเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง เรื่องเล็กอะยุบก็ตั้งใหม่อะไรเนี่ยแต่ภาคใต้นี่ภาคใต้เนี่ย
ตอนนี้ ตอนนี้ไหนๆก็พูดอะ ไหนๆก็พูดแล้วนะครับ
อ่า
คนรายการของเราทั้งวิทยุทั้งโทรทัศน์นี่กลายเป็นเหมือนกับ ศูนย์ร้องเรียนหรือว่าระบายความในใจของคนมาก็เหมือนกันเขาก็ท้วงติงมาเหมือนกันบอกว่า ทำไม ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคมช.แม้ทั้งฝ่ายรัฐบาลก็เหมือนกันรู้สึกว่าจะเล็งเป้าไปที่เรื่องของกลุ่มอำนาจเก่าพูดกันไม่จบไม่สิ้นเสียทีทั้งๆที่ทำไมไม่ปล่อยให้เข้าสู่กระบวนการทำไมเขากลัวกลุ่มอำนาจเก่าเนี่ยยิ่งเสียกว่าโจรจะยึด สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้แหละครับนี่นี่ออกมาอย่างนี้จริงๆผู้ใหญ่จะได้รู้ซะบ้างว่าเขารู้สึกยังไง
นั้นก็ มันก็เป็นการวิเคราะห์ที่ผิดไงคือ
อ่า
เรียกว่าการจัดความเร่งด่วนของประเทศผิด
อ่า
ถ้าให้คะแนนก็เป็นศูนย์เพราะว่าความเร่งด่วนในขณะนี้คือการแก้ปัญหาภาคใต้ไม่ใช่แก้ปัญหาเรื่องการเมืองว่าจะยุบพรรคนั้นเพราะยุบแล้วก็เขาตั้งใหม่ได้ใช่ไหม
อ่า
แล้วทุกคนก็เฮไปเรื่องยุบพรรคซึ่งความจริงปัญหาที่แท้จริงของประเทศในเรื่อง อันดับความเร่งด่วนในการแก้ปัญหาคือเรื่องภาคใต้เพราะว่าถ้าพลาดแก้ปัญหาผิดพลาดไม่ศึกษาไม่ฟังคำติงไม่
ครับ
คำข้อเสนอแนะของประชาชนทั่วไปอย่าง อย่าง คนทั่วไปอ่ะ
อ่า
ก็มันเราอาจจะเสียดินแดนได้
ครับ
นะครับคุณดอนมันอาจจะต้องเสียดินแดนนะครับ
อืม แล้วท่านรู้สึกยังไงรู้สึกท่านย้ำบ่อยๆดูเหมือนกับว่าไปเยอะแล้วนะครับตอนนี้คนนี่ไปแล้ว
คือเขาก็บอกไม่ใช่ผมพูดเขาก็บอกว่าในขณะนี้ดินไอ้ คนเขาได้แล้วดินแดนเขาก็ได้แล้วเหลือแต่เขาจะประกาศเมื่อไหร่ก็แค่นั้นเองใช่ไหม
ครับ
เราก็ค่อนข้างถ้าดูพฤติการหรือ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในภาคใต้ก็รู้สึกว่าเป็นไปอย่างนั้นด้วย
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เพราะเราเราเหมือนกับเราเสียดินแดนไปแล้วในขณะนี้
ครับ เสียคนของเราไปแล้วด้วย
ครับ
นะครับ ทีนี้ใน ในส่วนของหนังสือขออนุญาตพูดถึงคุณสะอาดจันดีสักนิดหนึ่ง
ครับครับ
นะครับก็ไม่ได้ว่าตั้งอกตั้งใจจะโฆษณาหนังสือให้คุณสะอาดจันดีแต่ประการใดครับท่านผู้ฟังแต่ว่า เนื่องจากว่ามีคนทางภาคใต้เนี่ย แล้วก็ทางฝ่ายที่อยู่กับข้อมูลจริงๆเนี่ย บอกว่านี้คือข้อมูลที่ เขียนถูกใจคนภาคใต้มากที่สุดเพราะเอาความจริงมาเขียน เขียนอย่างนี้ที่เรียกว่าคนเขียนนี่ไม่กลัวตายเลยเชียวแหละ นะครับแล้วก็ในหนังสือนี้ตอนหนึ่ง นะครับเขาได้พูดถึงเรื่องของกลยุทธ์ ของโจรก่อการร้ายถึงสิบหกข้อเลยทีเดียว ตามเวลาที่จะเอื้อนะครับ อยากจะให้ท่านแสดงความเห็นว่าเป็นอย่างไรกลยุทธ์ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าทำอะไรก็ได้ที่ทำให้พี่น้องมุสลิมเกลียดคนไทยเอาให้เกลียดถึงกระดูกดำดังนั้นการฆ่าชาวบ้านในหลายพื้นที่มันเป็นฝีมือของพวกโจรฆ่าแล้วโยนความผิดให้ตำรวจถ้าโยนไม่ได้ก็กล่าวโทษคนที่ถูกฆ่าตายว่าทรยศต่อพวกเดียวกันสมควรตายตรงนี้ท่านคิดยังไง
ก็คิดเหมือนเขาไม่ต้องแสดงความคิดเห็นแล้วเพราะว่าเพราะว่า
อันนี้ท่านคิดเหมือนเขาใช่ไหมนี่กลยุทธ์ข้อที่หนึ่งของเขานะครับ
ก็ใช่
ข้อที่สอง
ก็เขารวบรวมมาสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหม
ครับ ครับ ข้อที่สองนะครับ โจรวางแผนสร้างนักรบมายาวนานพวกอุสตาดครูสอนศาสนารับหน้าที่อบรมสั่งสอนจิตสำนึกแล้วคัดเลือกคนส่งต่อให้หน่วยเหนือของเขาหาทางส่งไปฝึกอบรมที่ต่างประเทศทั้งโดยเปิดเผยภายใต้การสนับสนุนของรัฐและแอบไปรับการฝึกแบบใต้ดินหลักสูตรให้เก่งภาษาอาหรับจบแล้วให้ทางการไทยรับรองปริญญาตรีเมื่อกลับถึงประเทศไทยจะได้รับราชการบริหารสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขณะที่นักรบหนุ่มและสาวกำลังฝึกอบรมอยู่ต่างประเทศพ่อแม่จะได้รับเงินจากกองทุนช่วยเหลือครอบครัวจะให้ จะไม่ให้ได้รับความยากลำบากตรงนี้ท่านว่าไงครับ
ก็ไม่ว่าก็ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะเขาก็
อ่ะเป็นอย่างนี้นะครับ
คือเขาเอาความจริงมาพูดทุกข้อแหละคุณดอน
ครับ ข้อที่สามนะครับท่าน สร้างนักการเมืองในทุกระดับ ส่งลงเลือกตั้งทุกพรรคการเมืองทั้งในสามจังหวัดภาคใต้และทั่วประเทศกระจายนักการเมืองออกไปทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดเพื่อการยึดหัวหาดเบ็ดเสร็จสร้างอำนาจต่อรองให้มีกำลังมากขึ้น
ก็เช่นเดียวกันคุณดอน
เช่นเดียวนะครับกลยุทธ์ข้อที่สี่ประสานงานกับองค์กรมุสลิมโลกมีการเดินทางไปมาหาสู่เชื่อมสัมพันธไมตรีผูกมิตรแล้วถือโอกาสเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จกล่าวหาประเทศไทยของตัวเองโดยบอกให้สังคมภายนอกเข้าใจผิดคิดว่าปัตตานีตกเป็นเมืองขึ้นของไทยในกลยุทธ์ตัวนี้ โจรไม่ได้รับความสำเร็จเท่าที่ควรเพราะทะเบียนเมืองขึ้นของโลกไม่มีรายชื่อของประเทศปัตตานี
ก็นั้นก็เป็นแนวทางการต่อสู้ของเขา
ครับ
นะครับ
ครับโจรปัตตานี จึงหันไปให้ข้อมูลเท็จฆ่ากันเองแล้วหาว่าถูกอุ้มไม่มีใครรังแกก็หาว่าถูกรังแกโดย ไม่ยอมทำงานอะไรเลยหาว่ารัฐบาลเอาใจใส่แต่พวกพุทธปล่อยทิ้งมุสลิมไม่ใยดี
ครับก็เป็นเหตุการณ์
ครับ
เกิดขึ้นทางภาคใต้
ข้อที่ห้าสร้างสุเหร่าให้มากเข้าไว้แม้ว่าบางหมู่บ้านจะมีอิสลามเพียงครอบครัวเดียวก็สามารถหาเงินมาสร้างสุเหร่าได้แล้วก็ออกข่าวเสมอว่าจำนวนประชากรมุสลิมในประเทศไทยมีมากเป็นอันดับสองของประเทศพูดให้มากเข้าไว้ตรงนี้ท่านจะเพิ่มเติมยังไง
ก็ไม่เพิ่มเติมครับเพราะมันมีความชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ข้อที่หกออกวารสารและนิตยสารภายในที่ไหนก็ตามเนื้อหาจะต้องสะท้อนปัญหาของอิสลามทั่วโลกแล้วดึงมาลงว่าประเทศไทยก็มีปัญหาไม่หย่อนไปกว่ากันพร้อมกับได้สนับสนุนให้ปัญญาชนออกมาทำสื่อให้มากขึ้นสร้างองค์กรประชาชนด้านนี้เพื่อการเผยแพร่ให้กว้างขวาง
ครับ
นะครับ ท่านไม่มีอะไรเพิ่มเติมของท่านนะฮะไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ข้อที่เจ็ดได้รับผลกระทบอะไรเล็กน้อยก็ตามให้โวยวายทันที
ก็เป็นไปอยู่
เป็นไปอยู่นะฮะ
ในความจริง
ข้อที่แปด จัดตั้งกองกำลังส่วนหน้ากองหนุนและจัดตั้งแนวร่วมให้กระจายครบห้าจังหวัดแต่ให้เน้นที่สามจังหวัดก่อนถ้าได้ยินเสียงบอกกล่าวให้ระดมผู้คนไม่ว่ากรณีใดๆให้จัดการระดมได้ภายในสามชั่วโมงเฉพาะหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ต้องระดมได้ทันทีหมู่บ้านไหน ไม่ให้ความร่วมมือจะถูกขึ้นบัญชีดำ
ก็เป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันในทางใต้นะ
ครับ
วันก่อนก็ไปปิดล้อมค่ายอิงคยุทธบริหารครั้งแล้ว
ครับข้อเก้าเป้าหมายคือแบ่งแยกดินแดนแต่เวลาแสดงความคิดเห็นไม่ว่าที่ไหนก็ตามจะไม่บอกแม้แต่ประโยคเดียวว่าต้องการแบ่งแยกสิ่งที่พวกเขาเรียกร้องคือขอปกครองตนเองโดยยินดีที่จะให้รัฐบาลกลางเป็นผู้บริหารกลยุทธ์ข้อนี้ถือว่าเป็นหัวใจเพราะว่าถ้าได้ปกครองตนเองจะเป็นเงื่อนไขไปสู่การปกครองกันเองจะทำให้การแยกตัวเองอย่างแท้จริงง่ายขึ้น
ก็เป็น กลยุทธ์ยุทธวิธีของเขาที่เขากำหนดไว้
ครับข้อสิบเรียกร้องให้ใช้ภาษายาวีเป็นภาษากลางประดาผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตและข้าราชการทั้งหลายร้อยละแปดสิบต้องเป็นอิสลาม ข้อที่สิบเอ็ดกองกำลังทั้งหมดแม้จะจบวิชาฆ่ามาจากต่างประเทศมีความชำนาญในการใช้อาวุธแต่ให้เริ่มต่อสู้ด้วยอาวุธโบราณเช่นมีดสปาต้ากริดการฆ่าให้เชือดคอเชือดลูกกระเดือกหรือไม่ก็ตัดหัวหิ้วออกไปประจานแสดงออกประหนึ่งว่าเป็นการระบายความแค้น
ครับ
กลยุทธ์ข้อที่สิบสองหลอกล่อยั่วยุให้ฝ่ายข้าราชการใช้กำลังปราบปรามเพื่อจะได้เป็นข้ออ้างว่าถูกปราบปรามอย่างทารุณไม่มีความยุติธรรม ข้อที่สิบสาม โปรยใบปลิวปลุกระดมชาวบ้านให้เข้าร่วมพวกอุสตาดออกไปพบกับชาวบ้านแจ้งให้ทราบว่าอีกไม่นานก็จะชนะตอนนี้เมื่อวานนี้เพื่อนผมโทรมาจากทางภาคใต้บอกว่าเขาแจกใบปลิวกันเยอะมาก นะครับกลยุทธ์ข้อที่สิบสี่ เริ่มปฏิบัติการกับพระพุทธศาสนาและชาวพุทธขับไล่ให้ออกไปจากดินแดนถ้าใครไม่กลัวตายให้ฆ่าทิ้งอย่างโหดเหี้ยมไม่เลือกลูกเล็กเด็กแดง
ก็ เกิดเกิดขึ้นมาในห่วงสามปีก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งอ่ะคุณดอน
ครับ กลยุทธ์ข้อที่สิบห้าให้คอยฟังสัญญาณปลดปล่อยปัตตานีเมื่อได้รับสัญญาณให้ทุกคนออกไปยึดที่ทำการของรัฐบาลทุกแห่งเอาเด็กและผู้หญิงเป็นเกราะกำบังกะว่าจะใช้คนห้าแสนหรือสองล้านคนก็สามารถยึดได้ภายในวันเดียวแล้วประกาศเอกราช และวันนั้นชาวปัตตานีจะได้เห็นหน้าว่าใครคือสุลต่านหรือประธานาธิบดีคนแรกของชาวปัตตานีที่รอคอยมาร้อยปีแล้วจะได้เห็นแม่ทัพนายกองตลอดทั้งคณะผู้บริหารประเทศใหม่ภายใต้ธงชาติปัตตานีพวกโจรปัตตานีเขามั่นใจของเขามาก และกลยุทธ์ข้อสุดท้ายสิบหกครับเป็นกลยุทธ์ที่พลิกผันไปตามสถานการณ์จะมีคำสั่งพิเศษออกมาเป็นระยะโดยจะปรับเข้ากับกลยุทธ์เก่าหรือกลยุทธ์ใดกลยุทธ์หนึ่ง อยากจะให้ท่านบอกกับพี่น้องประชาชนความในใจของท่านกับสถานการณ์จริงแล้วก็กลยุทธ์สิบหกข้อของโจรก่อการร้ายแบ่งแยกดินแดน
คือถ้าเรามาพิจารณาทั้งสิบหกข้อมันก็มีความเป็นจริงเยอะนะเกือบทุกข้อแต่มัน ความรุนแรงหรือความเข้มข้นมันก็อาจไม่ทุกข้อใช่ไหมแต่อันนี้มันก็เป็นแนวความคิดของเขา
ครับ
ที่จะ มา ยึดอำนาจรัฐหรือแบ่งแบ่งสามจังหวัดออกตั้งเป็นรัฐปัตตานีดารุสลาม เพราะเพราะนั้นต้องมีความเชื่อก่อนนะ
ครับ
เราต้องมีความเชื่อว่า สิ่งเหล่านี้มัน มันเป็นเรื่องของความจริงไม่ใช่เรื่องของมา มานอนฝันหรือมานั่งพูดเล่นๆมาออกทีวีพูดกันเพื่อให้มันปาก
ครับ
แต่มันเป็นเรื่องของ
ครับ
เรื่องความจริง
ครับ
แล้วในขณะนี้ ในห่วงเวลาสามปีที่ผ่านมานี้เรา เหตุการณ์จะเชี้เห็นว่าที่พูดทั้งสิบสามข้อนี้มันก็ มีความเป็นจริงเกือบทุกข้อนะคุณดอนบางอันบางอันอาจจะไม่ยัง
ครับ